ป๊า
ต้มป่น
ดบาดนี้ มา ต้มเห็ดป่นพี่น้องไว้ป่นมื้ออื่นว่าซั่น
อันนี้จะพอเฮ็ด
อันนี้แค่ออเดิร์ฟเด้อนี่อันนี้เห็ดไข่มื้อวานบ่
ถ้าหมู่บ้าน
ตั้งมื้อวานมื้อนี้ใส่กันเอาแม่พัดลมไปทางใด
โอ้เสียงพัดลมแม่
อย่า เออยังงอแง นี่นะเอ้ย อันนี้ใส่ข้าวนำได้ได้เด้พี่น้องเป็นเห็ดป่า
ใส่ข้าวน้ำได้นั่นนั่น
นี่ข้าว
เม็ดข้าวมันขาวงามอยู่พี่น้องบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าต้มให้มันสุกถ้าต้มบ่สุกแม่นเอาข้าวใส่จั่งใดก็คือเก่า
อืม
ถ้าเฮ็ดบ่สุก
เอาต้มมาสักพักนึงแล้วน้องบีค่าเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำพ่อ
นี่ม่วนนั่งอยู่ อยู่หน้า
อยู่หน้าจังว่าเลยได้อันนี้ผู้ใดเดี๋ยวรอ รอมึงคลิปคลิปก่อนนี่หรือหลังนี่เดี๋ยวก็รอมึง
ที่ว่าขี้ตัวนั่นนะ
ที่ว่าขี้ตัวน้องบีไปเก็บกับพ่อกับน้องไม้
ม่วนอยู่หน้า
พ่อเราเห็นไว้แม่นอยู่พูน
เอาห่อข้าวไปส่ง
ให้เรากินข้าวแล้วแล้วค่ะ ระหว่างใดโอ้ยบ่ได้เมืองข่าวเลยมื้อนี้แม่งบ่ <laughs> มีเลยค่ะเปิดข่าวให้เราฟังข่าวหนึ่งอะล่ะ
อืม
จนเรากินข้าวอิ่ม เรากินข้าวอิ่มแล้วเราย่างกันพาไปเมืองไม้ไม้มาเก็บเห็ดว่าซั่น แม่พ่อเอิ้นไปเก็บเห็ดว่าซั่นเห็ดอีหยังเห็ดปวกไก่น้อยว่าซั่น
บ่ว่าน่ะเวทบ่บอกบ่
บอกบอกอยู่ก็เลยว่าเราย่างมาบอกอยู่พวกบีกินข้าวเราเออมื้ออื่นซื้อให้เขากินเออสิออกไปหน้าพุ่นล่ะหั่นดอก
กินแล้วว่าซั่น ไปหน้าพุ่นล่ะ
แม่นเอาหมอออกไปนำ เพราะย้านหลานเราบ่ได้กิน
จักละเที่ยไปเก็บเห็ดกับพญากิจ
ไปกินบ่ทันได้ไปดอก
ไปอยู่ มื้อนี้ถ้าแม่นบ่ได้ไปก็สิไปเด้มื้อนี้ ฮัลโหล
ไปก็ยามมื้อแลงเท่านั้นแหล้ว
แต่อยากกินบ่
ว่าแล้วพร้อมกันเพราะว่าพ่อใหญ่เลาก็บ่กินนำเราเลาก็เข้าไหว้พระ
เอาเอาเอา คุณน้ำไม่แม่นะเทใส่อีกก่อน
มื้อนี้แก้วกะปิกินข้าวหมดกระปุกแม่แม่ต่อ กินข้าวหมดปุกเลยผู้เดียว
ย่านนั้น
พ่อเลามักแจ่วกะปิ
อันนี้ย่านเพราะอันจูบ่เห็นหน่อไม้ แต่ว่าเราสับหน่อไม้ไว้
เลาบอกบีอยู่บีเลยว่าเดี๋ยวบีเอาไปเอาหญ้าให้ควายบีสิเอาเข้ามา
เลยสั่งนางหวันมาแม่นนางหวันสิบ่ไป
บัดนี้อัน เลยไอ้พ่อกิจก็บ่มีก็เลยแบ่งให้พ่อกิจไปนำ
เออ
บัดนี้ให้แม่ยายหลันไว้แกงนำ
อืมแบ่งกันไป
เลาเลยว่าเฮ็งมาสับเอาใหม่ว่าซั่น
อืม
เลยเจ้าของได้หน่อใหญ่หน่อหนึ่งมาต้ม ต่อฝานต้มกินกับแจ่วกะปิพอดี
ถ้าแม่นเอาแม่เอามาแม่ก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่า
อืมเพราะว่าเราได้กินดู๋อยู่พอกินเลาก็บ่ทันได้กินเลยแบ่งให้สองอัน
ใส่มันก็บอกอยู่ถ้าบ่มีบักฮุ่งก็ลงไปเอาอู้ยบักฮุ่งเขาอยู่หน้าบ่อึดว่าซั่นดอก
บักหุ่งเต็มอยู่ <laughs> ผิดแต่ขี้คร้าน
มีแต่เจ้าของนั่นล่ะว่าซั่น
<laughs> ผิดแต่ขี้คร้านตำ
หุงเขาก็บ่อึดหน่อไม้เขาก็บ่อึดว่าหั่นดอก
จักบักหุ่งจักหน่อไม้กำลังสั้นขึ้นอีกพอเราบ่ให้มันยาวบ่แล้วว่า
โอ้ ยสาหัวแล้ว มาไปขั้นคือเก่า
ไปอาบเดี๋ยวสิไต่ไฟ
ไปกินข้าวอยู่ยังกิน
แจ่วกะปิอันแล้วกับต้มหน่อไม้
แต่เออกินตามนะ
อยู่ไสอยู่หลังตู้บ่
เออ กินข้าวจะค่ำก่อน
เอาถุงนั้นบีไว้ใส่ถุงอยู่หน้ารถแต่ว่ามันบ่ยังดอกเขาแต่ว่ายังแต่หน่อไม้ ถุงน้ำพอ
ไม่เอ้ย เอาถุงให้แม่เนี่ยล่ะ
ไม่ ไม่ เอาถุงแม่หอยเขามาแต่หน้าเอามาให้แม่จานน้ำแน่
นี่บ่
เอ้ย บ่พูนอยู่รถบีลืมเอาลงมา เรากินข้าวหมดบักหลาย ผู้ใดตำแก้วต้อแล้วผู้ตำหมดเลยกระปุกเขา เฮ็ดหยังอีกสูตรนี่
นั่นต้มลวกไว้
ลวกเห็ดอีก อีกหม้อหนึ่งเด้พี่น้องบ่แม่นหม้อไอ้นั่นเด้
เห็ดที่พี่น้องว่ามันก่อนทานนี่ดำดำ เห็ด
เขาเอิ้นเห็ดหยังแม่นี่
เห็ดดำ เห็ดหนาทาน เห็ดหนาทานเห็ดขี้ทาน
เห็ดขี้ถ่าน เห็ดถ่าน
มันดำ
นี่มันดำ มันมันบ่ได้นั่นเด้มันมันมั่วควนจักหน่อยพี่น้อง
มันมันมันเป็นจั่งซี้แหละเห็ด
ควน
เห็ดทาน โอ้หมดเป็นหมื่น
พูดน่ะกำลังเดือด
อืม ให้มันได้จุแก้วจุหยังโลดนะ
เอาคือว่าซั่นมันเป็นหยังมันจูแก้วมันแซ่บซะบ่
แม่น มันแข็งเด้เฮ็ดอันนี้ลูก
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นเก็บมาหลาย
มันจะบ่เปียบ่เละ
บ่เละอืม
เรียกว่า
อืมเขาก็บ่เป็นหยัง
แล้วอันมันเหนียว
เออมันบ่เป็นหยังดอกเราบ่ได้เอาเห็ดอื่น
เพราะแม่บ่เคยเห็นเก็บเห็ดอันอื่นนอกจากเห็ดมื้อนี้
อืม
อันนี้เราเลือกเอาเนาะ
แม่ของแม่ไหมแห้งเครื่องอันจะเต็มตา
เราเลือกเอาไว้นี่
เพิ่นเอามาหนึ่ง
มันแข็งหนึ่งส่วนนี้มันบ่เละ
เอาควนอิหยังอยู่ข้างหลัง
อันนี้ควรจัดการเทวดาหมด
มดปีก
หมดจักหน่อยออกอยู่บ่ได้เด้นี่
มดปีกควนไปพุ่น
ใครอยู่มันไป แต่ไต่นี่เต็มจักหน่อยปีกมันหมดมันยกขึ้นมาจ้ะ บอก
ต้มไว้นำหม้อหนึ่งอันนั้นแม่เราสิไว้ถ้าป่นอันนี้ไว้ถ้า
แกง
แกงกับไว้ถ้าจุแจ่วว่าซั่นแล้วว่ารอมึง รอติดตามเมนูพี่น้อง ว่า จะเป็นจั่งใดปิดประตูหน้าบ้านเขาแน่ลูก เอามาให้แม่แล้วบ่
หยังล่ะหมาเต็มเลย
เออเอาลงโลด
กินบ่หลายดอก เอาใส่กรอกเอาอีกตัวตัวนี้
กินโลด มันมีปิ้งไก่ ปิ้งไก่น้อย ข้างใต้อันเด้อิหยังน่ะ
พัก
บ่ข้างใต้แก้วกะปิเด้น่ะบีงุ้มไว้
นี่บ่ โอ้ยข้าวเดี๋ยวหมดขึ้นล่ะ
เออ บ่เอาเข้าตู้เย็นว่าเที่ยพากันกินมันคร้านอุ่นว่าซั่นบ่มีแนวอุ่น เทใส่กันโลดเกียบหมดแหมตักไปหลายๆแต่ว่าข้าวหมดกระปุกเลย
โอ้ยเรามักจังซี่
เรามักแจ่วกะปิกับหน่อไม้
อืม
ผิดแต่มันบ่มีบักแข้ง
อืม
ป๊าดมาพี่น้องมากินข้าวนำแม่ ต้มหน่อไม้
มาพี่น้องกินข้าว ต้มน้ำใหม่
ต้มหน่อไม้แจ่วกะปิเด้
อันนี้เฮ็ดสีไว้นั่น
ต่อตำ เห็ดไว้ถ้าป่น
อันนี้อหย่าง
มันปรุงแล้วแม่ลาบไก่ตัวนั้น
ลาบไก่บ่
ลวกซื่อๆบ่เนี่ย
ต้มให้มันสุกเลยลูก
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเองดอกต้มมันไว้หั่นละ
เดี๋ยวแม่มึงดอกเอามันอันนี้ลูกเพราะว่าเวลากินเฮาเอาออกมาอุ่นซื่อ
มันสิเบีย
เออ
จนมันเละพุ่นแล้ว
ให้มันอันนั้นลูกไอ้น้ำมันบกคุณละ
เดี๋ยวเราไปปรุงเองดอก แต่ว่าให้น้องบีต้มน้องบีบ่ฮู้เด้พี่น้องมันเห็ดป่า
อื
ต้มอุจุก็บ่ได้เห็ดอิหยังก็ตามคันบ่สุกคือเบีย
ม เพราะว่ามันมาเฮ็ดกินมันจังบ่ได้อัน อันนั้นมันจังบ่ได้ต้มโดน
อืมหอมว่าหอมกลิ่นเห็ดไข่ในหม้อแหม เอามันปูมได้บ่หั่นบีว่าสิเอาออกบ่
มาผม
อันนี้แก้วกะปิ
อันนี้พอดีมาผมเลย
ต้มหน่อไม้อันนี้เด้คือบ่ลงแก้วกะปิอ่ะอ๋อเอาใส่ในหั่นให้เอาฝาปิดเอา
อืม
ถั่ว
ปลาถึงเขาแซ่บแซ่บพี่น้อง
มีหมู่เนาะ
มีหมูหมูหลายอย่างกัน
หมู่กิน
ไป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 
<laughs> เว้า
หนังหวาน
เว้ากันบาดนี้ก็เพลินไปหั่นตั่ว
หนังหวานไปเลยห่อเขานี่ห่อเขาน้ำเย็นมากิน
โอ้ยเขาเอาไปเป็นติ๊บพู้น
หนังหวาน
เขาเอาไปเป็นติ๊บ
แล้วแลนน้ำรถมาเท่า
ก็ว่าอยู่อั่นแม่ใหญ่หวนไปทางใดว่าบ่เห็นว่าสิถามน้าเอ๋ก็บ่เห็น
เออบ่หนัง อ่าไปขายเขาจะไปขายลูกชิ้นขาย
บ่มีเงินซื้อ เออ
อืมไม่ปลา
เขาเจ้าก็รู้เดะหม้องคนไป
ขายนุ่มเย็นจ้าเย็น
อื
ลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นทอด
ม
โอ้แซ่บพี่น้องมาเด้อหิวข้าว
แซ่บ ต้องกินหิวๆแต่ว่าหั้นกินได้บ่หลายคันหิวคักคัก ไปน้องบีไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้มากินข้าวกับแม่ต้มเห็ดสองหม้อเลยมื้อนี้
ต้มเห็ดไปทุกคน ต้องหางานต้องไปนะ
ทั้งหม้อนอกหม้อใน ไว้ถ้าป่นหรือไว้ถ้าแกงก็รอติดตามเมนูเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง
บนอยู่อันนี้อันนั้นสิไปจะจูแก้ว
อืม ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำไปก่อนสวัสดีจ้า